มาครับผมนะฮะเดี๋ยวมาวันนี้วันนี้นะมาดู เขาทำคลอดนะครับทำคลอดเครื่อง หก บี จี เสื้อส้มนะฮะ จากรถบัส โรงเรียนบ้านเมืองเก่า ชุมชนบ้านเมืองเก่า นะฮะในเจาะข้างออกไปเรียบร้อย นะตัวนี้ลูกค้า นัดรับ นะฮะ จากลพบุรี จะมาเอาก็เลย ทำการตัดข้างให้เลย มันต้องยกทางนี้สูงๆเลยไอ้เย่ มันต้องเอาทางนี้สั้นๆน่ะ
สูงก็ได้
เอาทางนี้สั้นๆเพราะว่ามันห่างมันสิสูงมันสิต่ำไหม
ตัดมันกูว่ามันเนาะ เออตัดมากูว่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกขึ้น
เออตัดมากูว่าไหม เอาคางนะตัดคางมันออกน็อตเดียวสามตัวนึงเนาะ อันมันขึ้นมาแล้วก็ตั้งตีลงจน
เอาไปก็ได้ ต้องคุณท่านผมออกว่าไป ข้างใน
ออกหมดแล้วนั่น
ยกเลยหน้ามันเชิดเลยเชีย
นกก็นะ
ยกขึ้นเองไง
นกกับมึงเนื้อ นกเกิน
ยกขึ้นเลยนะยกขึ้นเลยยกขึ้น ยกขึ้น มันดากมันดอมมันหนัก ฮะ งัดหยัง
เอา
<coughs>
ตัดไปเดียว ตัดไปน็อตเลย
ฮะ
ตัดน็อตไปอยู่อ่ะ
แล้ว
ยกขึ้นได้ไหม
ลองลงกันลงกัน
ยกขึ้นกันนะ พี่แม่เจ้ามันขาดแล้วข้างหน้านะมันขาดเหลือข้างท้ายไอ้กี้ไอ้จอย เออนั่นแหละ บ่ต้องถอยบ่ต้องถอย ยกขึ้นไหม
วางลงอ่ะ
วางลงสุดเออนาย วางวาง
วางลงแล้วเกี่ยวดากขึ้นอีกหน่อยจ้อย วางลงวางลง
วางลง
วางลงแล้วเกี่ยวดากขึ้น
มันต้องเห็นน็อตเลย
วางลงเลยวางลงเลย
วางลงจำๆเลยเกี่ยวเกี่ยวดากขึ้น เกี่ยวดากขึ้นผู้รอบจ้อย
ต้องให้ดากมัน หลายกว่าเพราะว่ามันมันงัดอะ ดากมันจะนักกว่ามันบ่ได้องศามัน เอาขึ้น เดี๋ยวมันจะงัดครับเอ็นฝาแตกได้นะพี่ เอาขึ้นขึ้น นั่นเสร็จแล้ว เดินหน้าเดินหน้าเข้ามาเดินหน้าเข้ามา ยกขึ้นนะนะ เดี๋ยวเดินหน้าเข้ามาเองนะมันเสียงงัดไอ้นั้นแตกได้นั่น เดินหน้าเข้ามาเดินหน้าเข้ามา เด็บเดินหน้าเข้ามาอีก เออยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้น
เลยงัดไม้เกียบขึ้นนั่น
ยกขึ้น ยกขึ้นเองยกขึ้นสูงเลยเออ ยกขึ้น หักห่างไปนะพ้นหักดากไปพ้นสุดหักดากไปทางพ้นสุด หักไปทางพ้นสุดเลยเออ โอ้โหสวยมากครับเครื่อง เอาตามลงตามลง โอ้เครื่องเกียร์สวยมากครับ เออ ตามลงเองตามลงเองมันอันตราย แจ๋วแจ๋ว
เครื่องแห่งดีครับ
งานเครื่องง่ามเลย
ห้ามครับ
เครื่องเกียร์ในง่ามเลย
แดนเปียด้วยวะ
แค่นั้น
ห้าแรงม้าหกเปียเลย
มาเดี๋ยวไปล้างครับทีนี้ หก บี จี เสื้อส้มตัวนี้ร้อยแปดสิบแรง นะฮะ กองคู่นะ มันจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะฮะ ล่างเลย ฉีดน้ำยาล่างเลย อุ้ยเครื่อง แห้งกิ๊กดิกเลยถือว่าแห้งนะครับ แบบนี้นะ
สีล่างพร้อมเกียร์เกียร์ลงรถ
ปกติ
เขาเอาเกียร์บน ให้มันล่างไปเกียร์มันต้องถอดที่หลัง
บอบอ บอล้างล้างล้างพร้อมกันเลยแล้วยังทอดทีหลัง
เออก็จังว่าล่างพร้อมกันเลยต้องถอดที่หลัง
เนี่ยมีแถมตัวนี้ให้ด้วยนะ ปั๊ม power นะฮะอ่างคือตัวนี้มันมันมันผุยังไงไม่รู้นะ เนี่ยมันมาผุตรงนี้ ผุได้ไงสงสัยน้ำมันมาขังตรงนี้มั้ง มันก็เลยผุ เครื่อง เดิมๆครับไม่เคยแกะเลย ตัวนี้น่าจะเป็นตัว คันเร่ง โอ้โหหัวน็อตเลย แถมไดชาร์จไปด้วยอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นไดตะกร้อนะฮะมันเขาจะมาจับตรงคอมแอร์นะตัวนี้ ตรงฟรีปั๊มยังโอเค นะ นี่ฮะ หก บี จี หนึ่ง นี่เกียร์ครับอ่ะลูกค้าเอาแต่เกียร์เอาแต่เครื่องนะเหลือเกียร์นะเกียร์ยังนี่ครับดูดิ คือรถเขาวิ่งแค่ ห้าหมู่บ้านนะ นะห้าหมู่บ้านวิ่งไม่ไกลนะครับคันนี้ เป็นเก่าบอกว่าเก่าเก็บเลยก็ได้นะ เก่าเก็บ